ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำวุ้นขนมหวานถวายพระง่ายๆนะคะ เราก็จะทำเป็นวุ้นดอกบัวค่ะ แล้วเราจะทำให้ดอกบัวเนี่ยมีหลากสีสันนิดนึงนะคะ เพื่อไม่จำเจนะคะ พิมพ์ดอกบัวตัวนี้จะเป็นพิมพ์ดอกบัวขนาดเก้าเซนค่ะเพื่อนๆ เราก็จะหาฐานเค้กนะคะ หรือว่าเป็นแพ็กเกจกล่องทรงโดมสวยๆมาใส่นะคะสามารถทำเป็นขนมหวานไหว้พระได้เลยนะคะ แล้วก็ทำขายเพื่อประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะ ก่อนเราจะไปชมนะคะ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ เราไปชมอุปกรณ์และทำพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีพิมพ์ดอกบัวขนาดเก้าเซนนะคะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจที่ใส่นะคะ เป็นทรงโดมค่ะขนาดฐานเนี่ยสามารถใส่ดอกบัวได้นะคะ ต้องใหญ่กว่าดอกบัวเนาะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมของวุ้นกะทิกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ กะทิกล่องหรือว่ากะทิสดก็ได้ค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผงวุ้น หนึ่งช้อนชา เกลือป่นเราจะใช้อยู่ครึ่งของครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ลงไปในหม้อเลย เสร็จแล้วก็เทผงวุ้น หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ เพื่อรอให้ผงวุ้นอิ่มตัว หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มอิ่มตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดเนาะ นี่ค่ะ พอผงวุ้นละลายหมดแล้วก็จะได้น้ำวุ้นใสแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิค่ะ เทลงไปเลย กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ คนให้กะทิกับน้ำวุ้นเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมค่ะ เทลงไปเลย เกลือป่นนะคะ ครึ่งของครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมด หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็ตักวุ้นกะทิมานะคะ เราจะทำในส่วนของฐานและก็ตรงกลางเกสรของดอกบัวก่อนค่ะ จะทำเป็นสีเขียวนะคะ ตรงกลางเกสรสีเขียวเราจะทำบริเวณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาวุ้นกะทิสีเขียวเนี่ยเทลงไปตรงฐานค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักแบ่งวุ้นกะทิมาอีกเล็กน้อยนะคะ ก็จะมาผสมสีผสมอาหารสีเหลืองค่ะ ได้วุ้นกะทิสีเหลืองมาแล้วนะคะ เราก็เอามาหยอดลงตรงเกสรดอกบัวแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาทำวุ้นดอกบัวดอกแรกกันนะคะ ดอกแรกเราจะทำเป็นสีส้มค่ะ ตักแบ่งวุ้นกะทิมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หยดสีผสมอาหารสีส้มลงไปค่ะ เราได้วุ้นกะทิสีส้มมาแล้วนะคะ เราก็เทลงในแม่พิมพ์แบบนี้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็กลิ้งนะคะ กลิ้งให้วุ้นเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลีบดอกนะคะ ของแต่ละชั้น เสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นกะทิสีขาวนะคะ เทลงไปตรงกลางเลยค่ะ เทจนเต็มพิมพ์เลยนะคะ เราก็มาทำดอกที่สองกันนะคะ จะทำเป็นสีชมพูค่ะ ได้สีชมพูเสร็จแล้วเราก็เทลงไปเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วเราก็กลิ้งให้ทั่วพิมพ์แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นกะทิสีขาวมาเทลงไปตรงกลางเหมือนเดิมค่ะ มาทำดอกสุดท้ายกันค่ะ ดอกสุดท้ายจะทำเป็นสีม่วงนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาวุ้นกะทิสีขาวเทลงไปตรงกลางดอกเหมือนเดิมนะคะ เทจนเต็มพิมพ์ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้วุ้นทั้งหมดเซตตัว แล้วเราค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็นำวุ้นทั้งหมดออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกันค่ะ เราจะมาแกะทีละดอกนะคะ อ้าพิมพ์แบบนี้แล้วก็คว่ำลงค่ะ ด้านตรงกลางจะหลุดออกง่ายดายเลยนะคะ ว้าว ดอกบัวสีม่วงนะคะ สวยมากค่ะ เรียบร้อยเป็นหนึ่งดอกนะคะ ต่อไปเอาฐานมาอีกอันนึง ก็จะมาแกะสีชมพูกันนะคะ ว้าว สีชมพูก็สวยมากค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นสีส้มค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวุ้นดอกบัว วุ้นขนมหวานถวายพระของเราค่ะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ทำด้วยวุ้นกะทิล้วนค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณพิมพ์สวยๆทั้งหมดนี้จากร้านคุณแพรด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจน้ำอ้อยจะลงรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ